สวัสดีครับจันโจมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก่อนนอนก็เลยมา ถ่ายทำนะครับคลิปวิดีโอนะครับพระกริ่งนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าถ่ายตอนกลางคืนนะครับนี่ เป็นพระกริ่งอุปคุตนะครับ ปี 2552 หลวงปู่คำบุเหนือนวโลหะนะครับนี่ พิเศษนะครับ ก็จะเป็นพระกิ่งแล้วก็จะมี นะครับใบบัวนะครับ เพราะว่าพระอุปคุตก็จะมีใบบัวแล้วก็ถือดอกบัวนะครับ ปกติแล้วนะครับ พระกิ่ง ก็จะเป็นฐานประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าว่าเป็นพระอุปคุตนะครับ ก็จะมี ฐานที่เป็นใบบัวนะครับ มีปูมีปลานะครับผม แต่นี้ผสมผสานกันนะครับ เป็นการผสมผสานกันระหว่างพระกิ่งกับพระอุปคุตนะครับ ซึ่งท่านก็เป็น พระที่ปราบมารนะครับ ท่านจำสะดืออยู่กลางมหาสมุทรนะครับ ตามตำราเนาะตามตำนานที่มีความเชื่อนะครับกันมาเนาะครับผม แต่นี่ก็เป็นพระกิ่งอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่คำบุนะครับ ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ครับนวโลหะนะครับผม ถัดมานะครับถัดมานะครับอันนี้ โอ้โห ไม่รู้โดนอะไรนะโดนกระแสอะไรไม่รู้โอ้โหโอ้โหโอ้โห สงสัย แรงมากนะครับ น่าจะเป็นคลื่นหรือเปล่าครับ <laughs> ไม่แน่ใจนะคลื่นกระแสนะครับ นี่ครับ พระกิ่งสายลบพระพุทธเจ้านะครับหลวงปู่ยาท่านอ่องนะครับ วัดสิงหารตะการนะครับ เป็นหล่อโบราณดินไทยนะครับ นี่ครับ ก็จะมี การปั๊มนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นยันนะครับผม น่าจะเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่อ่องนะครับ วัดสิงหารนะครับ หล่อโบราณนะครับ สายหลวงพุทธเจ้านะครับ สืบตำรับตำรา จากสำเร็จลุนนะครับ ซึ่งท่านก็ได้ศึกษาวิชาอาคมศาสตร์ต่างๆ จาก กรรมฐานแพงนะครับ ซึ่งท่านก็เป็น ศิษย์มือขวาของสำเร็จลุนนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ หล่อลินไทยโบราณเนาะครับผมนี่อยู่จังหวัดอุบลนะครับหลวงปู่อ่องนะครับ แต่ว่าฐานของพระกิ่งนะครับ หลุดนะครับ ก็เลย ผมก็เลยเอากาวเนาะเอากาวอเนกประสงค์มาปิดนะครับ ครับเวลาเขย่าก็จะยังมีกิ่งอยู่นะครับผม สวยงามนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ โอ้โหโอ้โหไม่รู้เป็นอะไรนะครับ อาจจะจับขึ้นนะครับ นี่รุ่นเดียวกันครับผมรุ่นเดียวกันเลย นะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองเนื้อสำริดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อสำริด แต่ว่าความพิเศษก็คือ เป็นการนำเลิกนะครับนำเลิก นี่ครับผม รุ่นเดียวกันพระกิ่งสายลกพระเจ้ามีกินมีใช้ไม่อดอยากนะครับตามความเชื่อนะครับว่าอย่างนั้นนะครับผม นี่ครับก็เป็นพระกิ่งอีกรุ่นหนึ่งครับหลวงปู่ดีนะครับวัดบ้านสร้างแก้วนะครับ ซึ่งท่านก็สร้างพระไม่เยอะเนาะครับก็มีเหรียญรุ่นแรกนะครับแล้วก็พระกิ่งนะครับพระชัยวัฒน์ตะกุดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับหลวงปู่นะครับท่านก็ สร้างเหรียญแล้วก็มีประสบการณ์นะครับท่านก็ได้รับกิจนิมนต์ไปปลุกเสกวัตถุมงคลตามวัดวาอารามต่างๆนะครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับท่านก็ได้มรณภาพไปหลายปีแล้วนะครับ ท่านก็สร้างวัตถุมงคลไม่เยอะนะครับ ผมก็มีพระกิ่งของท่านนะครับแต่เหรียญรุ่นแรกก็เคยมีอยู่แต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับ เหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับเพราะว่า ได้ไปบูชานะครับ กับท่านนะครับที่วัดนะครับได้ยินชื่อเสียงของท่าน เกี่ยวกับประสบการณ์นะครับโดนยิงเนาะเหรียญรุ่นแรกท่านก็เลยไปกราบท่านที่วัดนะครับก็เลยได้ บูชานะครับพระกิ่งแล้วก็เหรียญของหลวงพ่อมานะครับแต่ตอนนี้ก็มีเฉพาะพระกิ่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าพระชัยวัฒน์ไม่รู้หายไปไหนนะครับผมถัดมานะครับสุดท้ายนะครับ นี่ครับ องค์นี้น่าจะยังไม่เคยถ่ายลงวิดีโอนะครับ เป็นพระอุปคุตปางประทานพรหลวงปู่ยาท่านอ่องเห็นไหมล่ะครับว่า พระอุปคุตนะครับก็จะมีเป็นฐาน ดอกบัวนะครับแล้วก็จะมีเตานะครับปูปลานะครับเพราะว่าท่านอยู่ในมหาสมุทร นะครับเนื้อนวโลหะนะครับนี่ปางประทานพร หลวงปู่อ่องนะครับวันนี้ก็เลยมาแนะนำพระกิ่งนะครับ4รุ่นนะครับผม1 2 3 4รุ่น5องค์นะครับวันนี้นะครับนี่ครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับอาจจะสว่างบ้างไม่สว่างบ้างเพราะว่า ถ่ายตอนกลางคืนนะครับวันนี้จารย์โจนะครับก็มาพบปะแค่นี้ก่อนพบกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องจารย์โจนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ